สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ววันนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ กุ้งแช่น้ำปลาวาซ่าพี่น้องจ๋ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจวดจาดน่าดูพี่น้องมามามากินนำกันพี่น้องจ๋าน้ำจิ้มโอ้ยพุ่นเผ็ดบักอย่างคักล่ะพี่น้องเทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงนัวเนาะพี่น้องจ๋าซื้อกุ้งมาก็เลยโอ้ยสิเฮ็ดเมนูใดเนาะสู่พ่อแม่พี่น้องกินก็เลยคิดว่าจั่งซี้เนาะก็เลยอ่าเออเอากุ้งแช่น้ำปลาไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋าพู้นตอนแรกก็สิหยอดไปไปเลยแหละก็เลยหยอดไปนำกินไปนำดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องพู้นโอ้โฮอืมอืมหนึบๆเลยพี่น้องจ๋าอืมยายนางมีบักเขือเทศราชินีแล้วจ้ะแล้วก็แตงกวาแล้วก็ต้นต้นผักชีหอมแต่มันเข้ารึบ่เข้าแต่ว่ายายนางเอามากินแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยถ้ามันมันบ่เกี่ยวกันแต่ว่ายายนางขอให้เป็นผักเอามากินกันล่ะพี่น้องโอ้โฮบ่กล้าราดหลายเพราะว่าอิหยังรู้บ่พี่น้อง มันเผ็ด <laughs> อืมโอ้พี่น้อง มันเข้ากันหรือบ่เข้ากันยายนางก็กิน ได้เบิดอะพี่น้องขอให้เป็นผักเนาะ <laughs> คือสิบ่ว่ากันเนาะจ้ะ อืม แต่บ่มีผักนี่ก็คือยายนางตายลูกเดียวพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันเผ็ดหลาย น้ำจิ้มเผ็ดจวดจ๊าดมากพี่น้อง อืม โอ้ย เผ็ดบักอย่างขนาดพี่น้องจ๋า โอ้ย บ่ธรรมดา โอ้ยพี่น้อง เผ็ดบางอย่างขนาด เอาแต่น้ำมันหน่อยๆก็แล้วกัน ตอนมันบ่เอาเนาะจ้ะ เหลืออยู่สามตัวพี่น้องจ๋า แซ่บหลายพี่น้องแต่มันเผ็ดหลาย ตอนสุดท้าย ใส่ใส่น้ำจิ้มหน่อยๆเพราะว่ามันเผ็ดพี่น้อง พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าร่ำรวยเงินทองนอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ